ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะพบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้าเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ มาเฮ็ดอ่า ผัดไก่ใส่บรอกโคลีจ้าแล้วก็สิมีปาปริก้ากับแครอทนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพื่อเพิ่มสีสันความสวยงามจ้าแต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของเฮาจ้าไปจ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า จ้าแล้วก็นี่ก็คืออกไก่เนาะจ้ะเนาะที่ยายสีดาได้หมักเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมกับผักต่างๆที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิมีกระเทียมนิดหน่อยจ้า จ้าหลังจากยายสีดาเบิ่งเวลาแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่มิชาก็ใกล้สิ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าเพราะว่าเมนูนี้เป็นของพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่กลับมาก็สิได้มากินพอดีจ้ะสดๆใหม่ๆร้อนๆพอดีเนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็ลงมือผัดเลยจ้าตอนแรกเฮาก็ตั้งอ่าน้ำมันเนาะจ้ะเนาะหลังจากน้ำมันร้อนแล้วเฮาก็เอากระเทียมลงไปผัดจ้าหลังจากที่เฮาผัดกระเทียมให้มันหอมแล้วเนาะจ้ะเนาะเอาก็เอาไก่ลงไปผัดจ้า จ้าหลังจากที่ผัดไก่ไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะหลังจากได้ที่แล้วยายสีดาก็สิใส่อ่าแครอทลงไปก่อนจ้าเพราะว่าแครอทเขาสิสุกยากเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ผัดไปได้สักครู่ยายสีดาก็สิใส่ผักในส่วนที่เหลือลงไปจ้าแล้วถ้ามันแห้งเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สามารถเติมน้ำจักหน่อยจ้ะยายสีดาก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วยายสีดาก็สิผัดไปเรื่อยๆยายสีดาสิผัดโดนแน่จักหน่อยได้จ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่มิชาเราบ่มักผักกรอบเนาะจ้ะเนาะเราผักเรามักผักอันที่มันนิ่มๆจักหน่อยจ้ะแล้วหลังจากนั้นยายสีดาก็สิปรุงรสจ้ะด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยผงรสดีน้ำตาลทรายเนาะจ้ะเนาะแล้วยายสีดาก็สิผัดไปเรื่อยๆหลังจากนั้นยายสีดาก็สิใส่อ่ามะเขือเทศจ้าใส่มะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่มิชาเรามักแล้วหลังจากนั้นยายสีดาก็สิใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะเพื่อเพิ่มรสชาติให้รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะจ้าสำหรับวิดีโอนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู่ผู้สุคนที่เขามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้ส่ำนี้สากรพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ